ลองนวดดูให้มันผ่อนคลายเจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเจ็บ
กึกกักกึกกักอยู่นั่นเลย
คึกกักอยู่ครับ
โอ้เป่าสวย นวดแขนดูก่อนแล้วค่อยๆกินยาคลายกล้ามเนื้อกับคุณมานาอีกทีนึง
อืม
ครับ
เกิดน่าจะเกิดจากการใช้แขนเมื่อยล้าเนาะ
ใช้แขนพ่อเขาไม่ไปตอกประตูวันนั้นจนไข้แตกออกเลย
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำอะไรอืม
อืม
ปกติไม่ค่อยได้ทำงานพวกนี้เนาะ
วันที่ไปบ้านฉายบุญนะ
ครับ
อุ้ยดังกอบเลย
อืม
เมื่อยหลายเนาะ
นวดให้ผ่อนคลายเฉยๆนะคะ
พี่หนูนาเพิ่งก็นวดบำบัดกัปตันเนาะ
ครับ
อืมค่ะบำ
บำบัดค่ะ
บำบัดแขนให้กับกับตัน
เดี๋ยวกลัวจะไปไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็คิดฮอด เดี๋ยวก็เหมือนหมอนมจะขาดยาช่องตลาดนะ
เมื่อกี้ตอนป้าจำลองดึงแบบเนี้ยเจ็บมันจะเจ็บเจ็บ
มันล้าไปตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่มันจะ
เออมันแป๊บอยู่ตรง
ล้าไปตรงหน้าอกนะ
ใช่มันจะแป๊บมาเลย
แป๊บตรงอันอันใต้ใต้อันนี้บ่ใต้หลักแร้นี่บ่
ตรงนี้เลยครับ
ตรงหัวใจ เอ
ผ่อนค้ลายให้ก่อนนะ
ย
ครับ
ผ่อนคลาย เมื่อวานนี้ค่อยก็ไปนวด
ผ่อนคลายเหมือนกันใช่ไหม
เมื่อย
ผ่อนคลายขาไปเต้นเยอะเลย
ห้อนเชื่อแบบนั้น
ฮ้อนค่ะยายหนูจะไปเปลี่ยนอยู่
เชื่ออันนี้มันร้อนมันไม่มันไม่อมเหงื่อไงคะ
หนูจะไปเปลี่ยนอยู่ของยายไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่นี่ ผ้าผ้าแต่
นวดสักห้านาทีสิบนาที คุณยายดึงแขนแล้วรู้สึกเจ็บใช่ไหม
เจ็บป้าป้าบหัว
ครับเมื่อกี้ป้าจำลองดึงปุ๊บมันจะตีดตีดมาตรงนี้เลย
นวดผ่อนคลาย
ใช่นวดผ่อนคลาย
คลายแขนเพราะว่าไปใช้แขนมาเนาะ
ครับ
อืม
ไปใช้แขน
เกิดมายังไม่เคยนวดเลย
นี่แหละ
นวดแบบนี้ไม่เคยนวดเลย
เหรอ
อืม
ครับ
อันนี้บำบัดค่ะ
ถ้าเจ็บก็บอกนะ
ครับ
ไม่ได้พกยาหม่องมาด้วยเนาะ
ทำไมไม่ไปหาหมอ
เพิ่งเจ็บนะเนาะ
เพิ่งเจ็บเมื่อกี้ครับ
หนุ่มให้นวด ทำไมไม่ไปให้หมอหนุ่มนวดไม่อันนี้
ไปทำงานมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไปเมื่อวานเหรอ
เมื่อวานไม่ได้ไปครับสอง
นวดบำบัดเพราะว่าเจ็บแป๊บ
ไปวันนี้เหรอ
ประมาณประมาณวันสองวันก่อนนะครับ
หนึ่ง อันนี้เขาก็เป็นพอรู้อยู่ค่ะหนูนาเขาก็พอรู้ค่ะไม่เป็นไรหรอก
อืม
เส้นน่าจะตึง
คนกันเองช่วยเหลือกัน
ดูแลสุขภาพกันไปก่อน
แฟนเขาก็ยืนอยู่นี่ค่ะ
ดูแลสุขภาพกันไปก่อนนะคะ
ดูแลสุขภาพเดี๋ยวหมอหนุ่มตอนนี้ชลือชลุมอยู่ไม่ต้องเลย อ่า <laughs> ค่อยแห่งย่านหมอหนุ่มชลือชลุมแล้วจะเกิดไป ดึงอะไรของกัปตันค่อยแล้วโอ้ยบ่ได้
หมอหนุ่มเดี๋ยวไปดึงอย่างอื่น
อืมหมอหนุ่มยิ่งชลือชลืมอยู่ไม่น่ะเออ เดี๋ยวหมอหมอหนุ่มจะเปิดตำราไม่ถูกค่ะ
ผิดตำราใช่ไหมยาย
ผิดตำราแล้วยุ่งเลยลูกชายค่อย
เดี๋ยวหมอรีแลกซ์นะ
ครับ
หันหลังบัดนี้
หืม
นวดตรงตรงนี้นะ
เอาหลังมาเหมือนเอาหน้าเอาหน้าไปข้างหน้าเออเอาหน้าไปข้างหน้า
เออนวดตรงนั้นนะฝุ่นหูจักทยาย <laughs>
อืมแถวนี้มันจะชาชา
โอ้ ต้องระวังเด้อคำชาชานะเนาะ
เจ็บไหม
ชาชา
ชาชาไม่รู้สึกดอก
แป๊บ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 ใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ยังชั่วบ่
โทษด้วย จะลงไปหน้าอกใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ละเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ละเมื่อกี้เนี่ย กำลังไล่มันคนเบิ่งเป็นพัน
กำลังอ่านคอมเมนต์คล่องๆอยู่
เลยอ่านไม่ได้เลยหยุดชะงัก
เลย จุกเลยใช่ไหม
จุกจี๊ดมันจี๊ดขึ้นมาตรงนี้
โอ้เจอนิกมาเห่าอะไรแถวนี้
ห้าวงูบ่
ไม่รู้
เอา
พี่บ่าวหอมมาแล้วบ่ เห็นแม่พี่แม่
อ๋อมะนาวสเปรย์มาแล้วเหรอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
สเปรย์มานะ
เอาสเปรย์มาทาหน่อยไหม
เอาก็นึกว่าไปเอา
นึกว่าไปเอา
นึกว่าไปอ่ะ
โอ้ย ไปเอามาโลด
นึกว่าไปเอามาแล้วใช่ไหม
ฉันจะให้มาฉีดแน่นี่
กล้ามเนื้อนะ
ครับแถวนี้แถวนี้น่าจะเจ็บโอเค
ผ่อนคลายผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้
ถือโอกาสโฆษณาเลยนะมานา
หืม
อืม
มามา
ถ้าถ่ายนะมันร้อนนะ
อ่า
เอาร้อนแล้วยิงดี
สเปรย์คุณมานา
ถือโอกาสได้โฆษณาไปเลยครับ
กัปตันมันจะได้ไปอัน
ตอน
มันจะ
ผลิตภัณฑ์
นี้นะครับ
ได้ไปคลายกล้ามเนื้อไงลูก
มานา
อ่า
อืม
อ่ะหมอ
ค่ะ
ร้อนก็คือยาหม่องนี่แหละกัปตัน
จริงต้องถอดเสื้อนะ
หืมถอดเหรอ
โอ้ยชอดไม่ได้ติดเหลือง
จะดีเหรอ
พี่ดูกล้อง
ทีเดียว
ไม่ถอดดีกว่ามั้ง
ดูกล้องให้นะพี่คุณมานาดูกล้องให้นะ
ติดเหลืองเด้อค่ะ
ถ่ายคลิปเฉยๆไม่ได้ถ่ายอะไรหรอก
อ่า
ข้างล่างมั้ยปุ่มล่าง ค่ะ ไม่มีรหัส
เจ็บบ่
เจ็บครับ
ค่อยๆค่อยๆค่ะเจ็บ
ถอดเสื้อฉีดสเปรย์นิดนึงไหม
ฮะ
ไปนอนตรงนู้นเลยเราไม่ต้องถ่าย
ถอดเสื้อเอาแค่เอาแค่ฉีดสเปรย์เฉยๆจ้ะ
เอาตัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
เดี๋ยวนะ
ไม่ค่อยอยากถอดเท่าไหร่เลย
ถอดเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
เอาตัดเลย นิดนึง
ฮะ
หมอเขา
นิดนึง
ถอดนิดเดียวพอ
ให้ถอด
เออมาพี่ใส่มือเลยเข้าไปทาก็ได้ถ้างั้นเขาอาย
ถอดเลยไม่เป็นไรไม่ต้องอาย
ครับ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวขอ
อายหมอไม่
ถ่ายใช่ไหม
จบคลิปแค่นี้นะคะ
หายนะ
ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะถ่ายได้ไม่เป็นไรค่ะไม่โป๊ะ
โอเค
ผู้ชายเหยไม่ใช่ผู้หญิง
ครับผมผมเป็นเตบัว
อายหมอไม่หายนะกัปตันต้องถอด
หืม ต้องถอดเหรอ
เอ้ยเต